ผมทนายอั๋นบุรีรัมย์นะครับวันนี้เดินทางมายื่นหนังสือต่อเลขาธิการกกต.เป็นประเด็นกรณีของการเลือกตั้งนายกอบจ.ราชบุรีเพิ่งจะทราบผลการลงคะแนนเมื่อวานที่ผ่านมานะครับซึ่งการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเป็นที่กล่าวขานหลายมิติแต่ทำนองที่เกี่ยวข้องกับกกต.ก็คือการเลือกตั้งดังกล่าวอาจจะไม่สุจริตเที่ยงธรรมมีการใช้กลไกผู้นำหมู่บ้านซึ่งนำโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านและบรรดาอสม.เป็นฐานคะแนนเป็นคนกระจายทรัพย์สินเป็นตัวกระจายผลประโยชน์นะครับหรือที่เรียกกันว่าเป็นหัวคะแนนเป็นคนนำเงินไปแจกจ่ายให้กับบรรดาชาวบ้านนะครับเรื่องเหล่านี้พิสูจน์ทราบเป็นที่รู้กันในวงกว้างในสื่อสังคมออนไลน์แต่ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกไม่รู้ไม่เห็นอย่างนั้นเชียวหรือนะครับมีพี่น้องประชาชนนะครับส่งเรื่องมาให้ผมเนี่ยครับผ่านช่องทางออนไลน์นะครับพากันคอมเมนต์กันใหญ่เลยนะครับบอกบ้านผมแจกแล้วแจกแล้วนะครับบอกว่าได้200บ้าง300บ้างนะครับมีรูปภาพนะครับเอาเงินใส่ซองแล้วถ่ายไว้แล้วส่งมายังข้อความส่วนตัวของผมคำถามก็คือว่าประธานกกต.ไม่รู้ไม่ทราบไม่เห็นเลขาธิการไม่รู้ไม่ทราบไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับความจริงแล้วผมมีความในใจจะต้องเปิดเผยว่าความจริงผมอยากให้กกต.รับรองวันนี้พรุ่งนี้เสียด้วยซ้ำไปประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมเนี่ยนะฮะประเด็นเรื่องของการโกงการเลือกตั้งในวิธีการโดยการแจกเงินในรูปแบบต่างๆนั้นผมเชื่อว่าเจ้าของผู้เสียหายก็คือพรรคประชาชนนะครับคุณวุ้นนะครับคนที่ลงในนามพรรคประชาชนลงนายกอบจ.ราชบุรีเนี่ยเขาก็คงรวบรวมหลักฐานมาว่ากันในส่วนนั้นแต่ลำพังส่วนตัวผมอยากให้ประกาศวันนี้พรุ่งนี้ครับเพราะอะไรครับเพราะผมเชื่อว่าต่อให้ประกาศไปก็คงจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เอาเป็นว่านะครับเราทราบกันดีใช่ไหมครับว่ามันมีบันทึกของสำนักงานกฤษฎีกาเรื่องการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 2561 หมายความว่ากระทรวงมหาดไทยทำหนังสือไปหากฤษฎีกาถามว่าถ้า ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย นะครับมีเรื่องราวร้องเรียนไปยังปปช.และปปช.สั่งให้เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่กระทรวงมหาดไทยจะเอายังไงในฐานะคนที่กำกับดูแล นะครับเขาหนังสือตอบกลับมาว่าถ้านะครับกรณีอยู่ที่ ศาลอาญาทุจริตหมายความว่าศาลประทับรับฟ้องโดยปปช.ส่งเรื่องเป็นพนักงานสอบสวนส่งเรื่องไปให้อัยการ อัยการประทับรับฟ้อง จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับด้วยคำสั่งของกฤษฎีกาด้วยคำสั่งของกระทรวงมหาดไทย ลายของนายกอบจ.ป้ายแดงราชบุรีครับ ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่ง ประทับรับฟ้องเมื่อ 24 เมษายน 2567 เดี๋ยวรายละเอียดผมว่ากันที่กระทรวงมหาดไทยดีกว่าแต่วันนี้เอาแหละนะครับผมก็ เอาเอกสารเบื้องต้นที่ผมมีมาให้ท่านประธาน กกต.และเลขาได้ดูหน่อยครับท่านบอกไม่มีการซื้อเสียงท่านบอกการเลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรมมากนะครับ มัน ผมให้ดูอะไรอีกอย่างนะครับ การนับคะแนนเนี่ยนะครับ ในหน่วยเลือกตั้ง บางหน่วยเนี่ยนะ